ครับสวัสดีนะครับ ศูนย์ซ่อมโน้ตบุ๊คหาดใหญ่นะครับ วันนี้จะเป็นโน้ตบุ๊ก เดลนะครับ Inspiron หนึ่งห้า นะครับ อาการก็คือ ใช้งานสักพักนะครับ เครื่องจะค้างนะครับ เครื่องจะแฮงนะครับ อันนี้ช่างทำการซ่อมส่วนของเมนบอร์ดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ เปิดเครื่อง test นะครับ ก็ตอนนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค ลูกค้านะครับสนใจนะครับนำเครื่องเข้ามาให้ช่างร้านตรวจเช็คหรือ ซ่อมได้นะครับ ร้านจะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าหาดใหญ่นะครับ หรือลูกค้าจะ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับ เป็น ไลน์ แอดนะครับ at cscom นะครับผม ขอบคุณที่ใช้บริการครับ ครับผมร้านจะอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าหาดใหญ่นะครับ หรือลูกค้าจะ add ไลน์มาสอบถามได้นะครับ ไลน์แอดนะครับ at cscom นะครับผม ขอบคุณครับ